สมมุติผมเป็นนายใหญ่อะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยทหารน่ะคือคนเสียสละเออจะมาเรียกร้องเงินอะไรเยอะแยะ มีเงินก้อนใหญ่จากรัฐบาลมาอนุมัติมาผมเก็บไปเองหมดผมแบ่งให้ลูกพี่ใหญ่แต่ละคนแต่ทหารพลทหารเนี่ยไม่ได้ใช่เขามีความเสี่ยงชีวิตเขาเสี่ยงมากแต่ มันคืออาชีพ สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบผมในช่อง zystem นะครับมาเรื่องของช่อง Pigkaploy หรือเรียกสั้นๆว่าคุณพลอย ในกระแสดราม่าที่มีการอัพคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับกองทัพเกี่ยวกับทหารก็คือไปถ่ายชีวิตทหารนั่นแหละจนสุดท้ายคนไม่พอใจสาเหตุก็คือเริ่มจากคำคำเดียวนั่นแหละมีคำว่าทหารมีไว้ทำไมซึ่งเหมือนเป็นการสวนกลับหักล้างกับคำพูดที่หลายๆคนเคยเรียกร้องช่วงเลือกตั้งหรือแม้กระทั่งหลังเลือกตั้งก็มีคนเรียกร้องมีคำนี้ออกมาคุณพิธาก็เคยพูดจนทำให้มันเกิดความเข้าใจผิดผมเข้าใจคนที่ไม่พอใจเพราะอย่างนี้แหละมันเกิดความเข้าใจผิดหรือแม้กระทั่งมองว่าอาจจะฟอกขาวให้ทหารหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำให้คนเข้าใจผิดยังไงบ้างซึ่งคุณ Pigkaploy คุณพลอยเนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่าจริงๆไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลย ที่พูดออกมาคือพยายามจะให้ดูแต่ละมุมแต่ละมุมและคลิปนี้เป็นเพียงแค่ part แรกก็คือเขาจะมีชายแดนเหนือชายแดนอีสานแล้วก็ชายแดนใต้ที่เราเห็นเป็นแค่ part แรกซึ่ง part แรกเขาอาจจะใช้หัวข้อนี้แต่ที่เหลือไม่ใช่เจตนาเขาไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าทหารมีไว้ทำไม แล้วก็มาหักล้างแต่เพียงแค่ว่าคำที่ใช้ไปอาจจะดูไม่เหมาะสมเพราะฉะนั้นกระแสมันก็เลยเกิดเป็นสองฝั่ง ช่วงแรกจะเป็นฝั่งเดียวฝั่งที่ไม่พอใจจะเยอะแต่ช่วงหลังเออคนก็เริ่มเข้าใจก็กลายเป็นว่าเออเห็นใจนั่นแหละ คนที่ไม่เห็นด้วยตอนแรกก็คือมองว่าเหมือนจะหักล้าง เอาคำนี้คนไปใช้ได้ยังไงคือถ้าปกติคลิปนี้ถ้าไม่มีหัวข้อนี้ก็จะจบแต่คลิปนี้ดันมีว่าทหารมีไว้ทำไมมีทั้งชื่อคลิปมีทั้งหน้าปกแล้วก็มีทั้งข้างในเนื้อหา อาจจะมีคำนี้อยู่อย่างน้อยก็สองคำหรือจะมีมากกว่านี้ก็เป็นได้เนี่ยแหละทำให้เหมือนเจาะจงเหมือนตั้งใจหรือไม่และยังมองว่ารับงานเขามาหรือเปล่าคือตอนแรกผมก็งงนะผมก็งงว่าเอ้ยรู้ได้ยังไงว่าเขาไปรับงานมาทำไมถึงคิดแบบนั้นแต่คือคุณพลอยตามที่ชี้แจงก็คือไม่ใช่เป็นการรับงานนะคุณพลอยไม่ได้รับงานใครมาเขาก็ไปทำตามแนวทางของเขาการท่องเที่ยวของเขาแต่ที่ผมเริ่มเข้าใจหลังจากนั้นก็เพราะว่ามันบังเอิญหลายจุดมาก บังเอิญที่ถูกมองว่ารับงานก็เพราะว่าอย่างแรก วันที่ วันที่สิบแปดมกราคมเนี่ยคือวันกองทัพไทยคุณพลอยเนี่ยเหมือนจะอัปโหลดน่าจะวันที่สิบหก สิบหกแล้วก็เพื่อรอวันที่สิบแปดหรือเปล่าวันที่สิบเจ็ดตามมาเว็บไซต์รัฐบาลไทยเอาไปเผยแพร่อีกเอาไปแชร์ต่อ ต่อมาวันที่สิบแปดก็จะมีเพจของกองทัพไทยที่ เป็นเหมือนหน่วยงานเกี่ยวกับปฏิบัติการทางจิตวิทยาเฮ้ยจิตวิทยาเลยนะคนจะมองได้ว่าเหมือน ไอ โอ อะไรแบบนี้เขาก็ดูดทั้งคลิปไปลงสุดท้ายคนก็มองนี่ไงเอาเขาดูดคลิปไปลงแปลว่าเขาจ้างคุณปกติถ้ารัฐบาลจ้างเขาจะเอาไปลงได้นะเอาไปเผยแพร่ต่อหรือถ้าโอเคถ้าสมมติรัฐบาลไม่จ้างเขาจะไม่เอาไปลงกันคือหรือว่ารัฐบาลไทยอาจจะแปลกหรือเปล่าประหลาดกว่าคนอื่นมากเพราะปกติไม่ควรนะเวลาเอกชนทำชิ้นงานจะชื่นชมรัฐบาลหรือจะต่อว่า คุณก็ไม่ควรเอาไปลงไปโปรโมทไปโฆษณาทั้งนั้น นอกจากคุณเป็นคนจ้าง ไม่งั้นแบบนี้คือมันมันจะมั่ว ไม่งั้นเอกชนอ่ะอย่างเช่นบริษัทใหญ่เจ้าสัวเนี่ยเผยแพร่ชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับทหาร เอาไปลง มันก็กลายเป็นเหมือนรัฐบาลโฆษณาให้เขาฟรี เอกชนเขาทำมาหากินแค่เพราะโอ้ก็โฆษณาฟรี เพราะรัฐบาลคือกำทุกอย่าง กสทช หน่วยงานคลื่นวิทยุนู่นนี่นั่น พวกนี้คือตัวเงินมหาศาลทั้งนั้น แต่เอาไปลง ซึ่งถ้าตามที่คุณพลอยชี้แจงเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นการจ้างนะ เขาก็ทำของเขาเอง แต่กองทัพหน่วยงานรัฐดูดไปลงเอง ซึ่งเขาก็ไม่พอใจ หลังจากนั้นเขาก็มีตอนชี้แจงเสร็จใต้คอมเมนต์ เขาก็ไม่อนุญาตให้เพจสื่อเพจข่าวนู่นนี่นั่น หน่วยงานใดๆเนี่ยเอาไปลง ห้ามเอาไปลงแล้ว เพราะที่เขาปิดคลิปก็เพราะอย่างนี้ที่เขาชี้แจงนะว่าปิดคลิปตอนแรก เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ได้ปิดไปเลย เพราะว่ามีการดูดคลิปเขาไปลงเนี่ยแหละคือไม่พอใจ เพราะฉะนั้นโอเค อันนี้คือเปราะหนึ่งละว่าอ่าไม่ได้เป็นการจ้างตามคำชี้แจงคุณพลอยนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสองจุด จุดแรกก็คือใช้คำว่าทหารมีไว้ทำไม จุดที่สองก็คือว่าเฮ้ยรับงานเขามาหรือเปล่า แต่นี่แหละเขาก็ชี้แจงแล้วว่าไม่ได้รับงานมานะ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงคลิปของคุณพลอย จากที่ผมดูถือเป็นคลิปที่มีประโยชน์ช่วยได้เยอะทำให้เห็นมุมมองหลายอย่าง การใช้ชีวิตของทหารอุปกรณ์ การนอนการกิน แล้วก็การทำงานตั้งแต่เช้าตู่ตีห้าเนี่ยต้องตื่นมาซุ่มนู่นซุ่มนี่อย่างเงี้ย เป็นการปกป้องประเทศ ซึ่งดีมากสื่อสารได้ดี แต่มันติดที่คำคำเดียวเนี่ยแหละ ทหารมีไว้ทำไม เดี๋ยวจะมาเล่าต่อว่าไอ้คำคำนี้มันจำกัดความยังไง คนเถียงกันเยอะ บางคนเอามาบิดว่าพิธาเคยพูด ก็นี่ไง เพราะแบบนี้ไง พิธาไปพูดว่าทหารมีไว้ทำไม เขาถึงต้องมาชี้แจง ทหารก็ต้องชี้แจงสิ มันก็เป็นสิทธิ์ของทหารต้องชี้แจง เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าพิธาพูดแบบนั้นทำไม เจตนาพิธาไม่ใช่แบบนั้น เพราะหลายอย่างมันชัดเจนมาก โอเค ทีนี้ก็กลับมาเรื่องของเนื้อหาคุณภาพคลิป จากที่ดูก็โอเค ถือว่าสื่อสารได้ดี สื่ออารมณ์หลายอย่าง เห็นภาพหลายอย่างที่ไม่เคยเห็น ที่ไม่ได้เห็นกันง่ายๆ แต่ก็เนี่ยแหละ เพราะไม่ได้เห็นกันง่ายๆเนี่ยแหละ ถึงกลายเป็นว่าคนก็มองว่าเฮ้ยรับเป็นการจ้างหรือเปล่า รับจ้างอะไรแบบนั้นหรือเปล่า รวมถึงว่าเออก็มีทีมเหมือนมีผู้หญิงที่เป็นอาจจะเป็นหน่วยงานทีมงานของกองทัพเนี่ยแหละ ก็มาตามประกบมาช่วยให้อธิบายข้อมูล นั่นแหละ นั่นคือมุมนึงว่าเออเนื้อหาเขาโอเค แต่บางจุดที่ผมอาจจะไม่เห็นด้วย แล้วก็มองว่าไม่สมควรจะให้เข้าใจแบบนั้น อย่างเช่นบอกว่าทหารคือผู้เสียสละ คือผมไม่ได้บอกว่าทหารไม่เสียสละ แต่ต้องบอกว่าทหารคืออาชีพอาชีพหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณจะบอกว่าเสียสละ จริงๆมันเสียสละได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณเสียสละได้หมด หรือแม้กระทั่งโอเค ถ้าเราทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนปกติ ตอนเย็นเราไปช่วยเก็บขยะ เราไปช่วยกวาดถนน เห็นไหม เราก็เสียสละ เพราะเราทำแบบไม่หวังผลตอบแทน แต่ถามว่าทหาร ใช่โอเคเขามีความเสี่ยง แต่นี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมก้าวไกล ถึงต้องเสนอว่าให้ผลประโยชน์ทหารดีขึ้น เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมต้องลดขนาดกองทัพ ลดลง เพราะไม่ได้เวอร์เกินจนแบบต้องมีการต่อสู้ขนาดนั้น ยกเลิกเกณฑ์ทหาร แล้วก็ลด ทีนี้พอลดเสร็จก็ให้คนที่เหลือเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี เห็นไหมฮะ แต่ถ้าสมมุติเรามาบอกว่าทหารคือผู้เสียสละเมื่อไหร่ เราจะเอาเปรียบเขาได้ทันทีนะทหารจะโดนเอาเปรียบทันทีโดยเฉพาะพลทหารเหล่านี้ที่เล็กๆอ่ะทีนี้สมมติผมเป็นนายใหญ่อะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยทหารนะคือคนเสียสละเออจะมาเรียกร้องเงินอะไรเยอะแยะ มีเงินก้อนใหญ่จากรัฐบาลมาอนุมัติมาผมเก็บไปเองหมดผมแบ่งให้ลูกพี่ใหญ่แต่ละคนแต่ทหารพลทหารเนี่ยไม่ได้ใช่เขามีความเสี่ยงชีวิตเขาเสี่ยงมากแต่ มันคืออาชีพเขาก็ทำอาชีพเขาก็ควรจะได้ผลตอบแทนที่เหมาะสมถูกไหมแต่ถ้าคุณบอกว่าเสียสละนู่นเสียสละนี่งั้นก็ไม่ต้องให้ตังค์เขา ทหารก็ไม่ต้องรับเงินเสียสละนี่ไงเสียสละไม่ได้ทหารเนี่ยเขาทำงานเขาเสี่ยงชีวิตเขาก็ควรจะได้รับผลตอบแทนที่ดีเพราะ เขามีครอบครัวเขามีพ่อแม่เขามีลูกเมียต้องดูแลถูกไหมให้เงินเขาให้คุ้มค่าสิเหมือนกองทัพสหรัฐเห็นไหม เขาดูแลกองทัพดูแลทหารเขาอย่างดีส่วนจะเล็กจะใหญ่ดูแลอย่างดี บนเรือก็คือโอ้โหการกินการอยู่คือชีวิตต้องดีอะไม่ว่ากองทัพสหรัฐไปที่ไหนบนโลกคุณจะยศเล็กยศใหญ่คุณต้องกินดีอยู่ดีนี่คือการตอบแทนทหารแทนที่เราจะบอกแค่ว่าเขาเสียสละ มันก็เป็นแค่คำชมที่เขาก็ไม่ได้อะไรเขาอาจจะเออดีใจก็แค่นั้นแต่เราควรจะมองว่ามันคืออาชีพ เราจะได้เพิ่มเงินเดือนเพิ่มสวัสดิการให้เขาดีกว่านี้เพราะว่าใช่เขาเสี่ยงชีวิต เขาก็ควรจะมีค่าเสี่ยงชีวิตที่มากขึ้นกว่านี้ เดิมที่อาจจะมีค่าเสี่ยงชีวิตแต่มันอาจจะน้อยไปเขาก็ควรจะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยแหละหลักการของก้าวไกลหลักการของพื้นฐานที่ควรจะเป็นแต่ไม่ใช่ว่าแค่เสียสละ เสียสละจริงๆตำรวจก็เสียสละได้ ตำรวจก็ถือว่าเป็นอาชีพเสียสละได้เหมือนกันนะเพราะว่าตำรวจก็ จับโจรจับผู้ร้ายก็เสี่ยงชีวิตเหมือนกันตำรวจหลายท่านหลายนายแต่ละปีมีเสียชีวิตเยอะอยู่ อเมริกาโหดกว่านี้นะอเมริกานี่เจอหนักกว่านี้เพราะสัญชาติเยอะมากเชื้อชาติเยอะมาก มากหน้าหลายตา นิสัยต่างกันมารวมกันอเมริกานี่คืออาชญากรรมเยอะมากรัฐบาลก็ต้องทำงานหนักตำรวจยิ่งลำบากพอเกิดเหตุการณ์ที่จอร์จฟลอยด์นู่นนี่นั่นก็ ตำรวจโดนไล่ออกแล้วก็โดนศาลตัดสินต้องเสียค่าปรับอาจจะต้องติดคุกด้วย อะไรแบบนี้เห็นไหมตำรวจก็เป็นคนเสียสละก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมองเป็นอาชีพดีกว่าอย่าบอกว่าแค่เสียสละเสียสละ พูดเหมือนว่าเออเราเห็นใจเขา พูดเพื่อให้ดูเหมือนเราเห็นใจเขาถามว่าเราช่วยอะไรเขาได้ไหม ช่วยไม่ได้ลงไปช่วยเขาถือปืนสู้ไหมไม่ ทำยังไงล่ะก็ เงินไงให้สวัสดิการเขาดีๆให้เงินเขามากขึ้นเงินก็จากภาษีเราทุกคนเนี่ยแหละแล้วก็ไปช่วยเขา ทีนี้มาถึงคำที่ว่าทหารมีไว้ทำไม คำนี้คือคำที่เกิดกระแสคนไม่พอใจเพราะมันเป็นคำที่เรียกร้องกันมานานแล้ว เพราะสืบเนื่องมาจากรัฐประหารทหารยึดอำนาจแต่แน่นอนเวลาเราพูดกันว่าทหารยึดอำนาจเราไม่ได้หมายถึงว่านายพลทหารมายึดอำนาจ เราใช้คำที่มันเข้าใจง่ายทหารยึดอำนาจก็แค่นั้นแต่โอเคตามที่คุณพลอยเขาชี้แจงก็จะเห็นว่าเออมันอาจจะทำให้นายพลทหารที่เล็กๆอ่ะเขาเสียใจได้เพราะเหมือนเป็นการเหมารวม ทหารยึดอำนาจ หรือแม้กระทั่งทหารมีไว้ทำไมมันกลายเป็นรู้สึกว่าอ้าวทหารไม่ต้องมีก็ได้ความจริงไม่ใช่ คำว่าทหารมีไว้ทำไมไม่ได้แปลว่าไม่ต้องมีทหาร มันเป็นคำที่จำกัดความให้ง่ายๆเข้าใจง่ายว่ามีไว้ทำไมอาจจะเป็นคำถามก็ได้ทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ของคุณคุณทำอะไรของคุณอะไรทรงๆนั้นทำไมมีหน้าที่ว่ายึดอำนาจมันออกแนวตั้งคำถามนี่คือส่วนแรก ก็ มีไว้ทำไมก็มีไว้ทำหน้าที่ตัวเองใช่เฝ้าชายแดนเป็นรั้วของชาติถูกต้องจุดแรกจุดต่อมาก็คือว่าคนไปเอาคลิปเนี่ยแหละที่คุณพิธาพูดตอนหาเสียงเลือกตั้งว่าทหารมีไว้ทำไม อ่าแล้วก็ทั่วโลกเดี๋ยวนี้คือสงครามน้อยลงนู่นนี่นั่น แต่ใช่มันก็ยังมีสงครามก็มีคนเอามาให้ดูนี่ไงเห็นไหมยูเครนก็ยังมีสงครามนู่นนี่นั่นแต่พิธาเขาก็พูดในนั้นด้วยว่า balance ความสัมพันธ์ ให้ไทยเนี่ยอยู่ได้อย่างมั่นคงแล้วก็ในคลิปนั้นเนี่ยคนจะตัดเฉพาะช่วงนั้นแหละทหารมีไว้ทำไมอธิบายนู่นนี่นั่นจบแต่ความจริงไม่ใช่ถ้าเราดูนโยบายก้าวไกลตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งนโยบายเขาคือลดขนาดกองทัพ ถ้าถ้าจะบอกว่าเออเขาไม่อยากให้มีทหารไม่ใช่แน่ถ้าเขาไม่ให้มีทหารเขาไม่ต้องมีนโยบายให้สวัสดิการกองทัพดีขึ้น ลดขนาดกองทัพอะไรแบบนั้นคงเอากองทัพออกไปเลยไม่มีไม่มีทางผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะเอากองทัพออกและผมก็เห็นด้วยว่ากองทัพต้องมียุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย คุณพิธาก็มองแบบนั้นว่าต้องมีอาวุธที่ทันสมัย เขาต้องมีความปลอดภัยมีความมั่นคงในชีวิตแน่นอนนี่คือจุดสำคัญแต่ถ้าคุณเยอะแล้วไม่มีคุณภาพไม่ได้นะเหมือนส่งคนไปตายเล่นๆเหมือนยุคจีนเห็นไหมจีนเวลาไปสงครามที่ไหนเอาจำนวนเข้าสู้รัสเซียก็เหมือนกันแบบเดียวกันยุคคอมมิวนิสต์อันนั้นชัดเจนมากไปที่ไหนไปสู้กับใครคือเน้นจำนวน คุณภาพสู้ไม่ได้เอาจำนวน แปลว่าเขาไม่ได้เห็นค่าชีวิตคนเขามองว่าเออโยนโยนไปอย่างน้อยสิบต่อหนึ่งเนี่ยฉันก็มองว่าคุ้มแล้วสงครามเกาหลีก็เหมือนกันเห็นไหมกองทัพสหรัฐเข้าไปช่วยใช้จำนวนไม่มากแต่อีกฝั่งเยอะกว่ามาก สงครามเวียดนามก็เหมือนกันเวียดนามก็เยอะกว่ามาก น่าจะเกือบเท่าตัวเลยจะเป็นเท่าตัวเลยนะ จำนวนที่เสียชีวิตเนี่ยมากกว่าฝั่งเวียดนามใต้เท่าตัวมากกว่าฝั่งสหรัฐเยอะมากเกือบจะเท่าตัวแปลว่าคุณไม่ได้เห็นค่าชีวิตทหารเลยทั้งที่ทหารแต่ละคนก็คือประชาชนหรือถ้าจะให้ผมเทียบแบบเข้าใจง่ายเทียบเหมือนกรณีปฏิรูปตำรวจที่คนเรียกร้องเห็นไหมปฏิรูปตำรวจถามว่าปฏิรูปใช่เขาไม่ได้ว่าไม่ต้องการตำรวจแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าตำรวจทุกคนแย่ไปหมดไม่ใช่ บางคนอาจจะมองว่าเออตำรวจดีก็ควรจะหักล้างกับตำรวจเร็วสิควรจะแบบถ้าเขาทำไม่ดีก็ควรจะ ออกมาคัดค้านหรืออะไรก็ตามนั่นคือมุมมองส่วนหนึ่ง แต่อย่างผมเนี่ยผมก็มองว่าเออจริงๆบางครั้งก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดตำรวจอย่างกรณีคุณแตงโม ที่เสียชีวิตเห็นไหมตอนนั้นคนก็ไม่พอใจกับตำรวจใช่อันนั้นคือผมก็มองนะส่วนตัวผมมองว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่บางคนอาจจะมองว่า ตำรวจคุณเหมือนช่วยคนรวยอะไรแบบนั้นแต่ผมก็มองเห็นไหมทุกวันนี้เป็นยังไงใช่มันก็ชัดตำรวจก็ทำตามหน้าที่จริงๆก็พยายามทำให้สุดความสามารถ ก็นั่นแหละตอนนั้นผมก็พยายามอธิบายหลายครั้งผมก็อธิบายถ้าคนเข้าใจผิดผมก็จะอธิบายหรืออย่างกรณีกำนันนกเหมือนกันเห็นไหมคนก็เข้าใจผิดว่าเฮ้ยตำรวจแอบไปสลับตัวหรือเปล่าเพราะมันมีรูป หลุดออกมารูปตอนที่กำนันนกไม่มีผมแล้วที่แบบโกนหนวดโกนเคราเออไม่ใช่ไม่มีผมโกนหนวดโกนเคราออก แล้วก็เหมือนตัวปลอมอ่ะเหมือนคุณไปแอบสลับมามันน่าเปลี่ยนจริงๆผมก็เลยต้องเอามาเทียบให้ดูเพราะนั้นคนเข้าใจผิดคนไม่ได้มีเจตนาจะไปต่อว่าตำรวจแต่เข้าใจผิด ผมก็เอามาอธิบายให้ดูโกนหนวดโกนเคราตามรูปออกให้หมดจริงๆว่าเทียบแล้วเป็นยังไงเออหน้าเขาเปลี่ยนจริงๆแต่ว่าคนคนนั้นอ่ะคือตัวจริงนั่นแหละตำรวจจับตัวจริง ก็บางครั้งอาจจะมีความเข้าใจผิดแต่คือถามว่าเจตนาก็ไม่ใช่แบบนั้นแล้วก็เนี่ยแหละกรณีของกำนันนกเราจะโยงไปถึงปฏิรูปตำรวจที่คนบอกว่าต้องปฏิรูปนู่นนี่นั่นใช่ไหมเหมือนคนไม่พอใจตำรวจแต่ไม่ใช่ กำนันนกลูกน้องเขาเนี่ยไปปิดชีพตำรวจที่เป็นตำรวจน้ำดี สุดท้ายเป็นยังไง ประชาชนออกมาเรียกร้องให้ตำรวจท่านนี้ไม่พอใจกับกำนันนกออกมาประณามออกมาช่วยขุดข้อมูลนู่นนี่นั่น เห็นไหมฮะเป็นยังไง คนบอกว่าปฏิรูปจริงแต่ถ้าตำรวจคุณดีเขาช่วยคุณเขาไม่ใช่ว่าเกลียดตำรวจหักล้างไม่ชอบตำรวจไม่ใช่ เช่นเดียวกันทหารก็บอกเออทหารอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นแต่ไม่ใช่แปลว่าเขาจะเกลียดทหารทุกคน เพราะว่าคุณพลอยอธิบายก็คือว่าทหารอาจจะน้อยใจทหารแบบยศเล็กยศน้อยที่เขาแบบทำงานลำบาก เขาอยู่หน้างานเขาเฝ้าชายแดนเขาจะน้อยใจแต่คือนี่ไงถ้าเราเทียบตัวอย่างกับตำรวจ เขาปฏิรูปตำรวจเขาจะไม่พอใจตำรวจแต่ถ้าตำรวจเนี่ยได้รับความไม่เป็นธรรมเขาออกมาเรียกร้องเขาออกมาช่วยเขาออกมายืนข้างตำรวจเลย แบบนี้ พอพูดถึงตำรวจเอาอีกละ กรณีนั้นคนก็เห็นใจตำรวจใช่กลับมาอีกแล้วตอนนี้ที่อ่าที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่จังหวัดที่ติดกับกัมพูชามีปัญหาอีกแล้วเห็นไหมที่ห้าคนเนี่ยที่เป็นลูกตำรวจเนี่ย ไปทำร้ายคนอื่นเขาไปหาเรื่องเขาวีรกรรมแรกแล้วก็ลากไปวีรกรรมเยอะมากหาเรื่องเขาไปทั่ว ซึ่งเนี่ยแหละคือปัญหามันโยงมาถึงตำรวจอีกแล้วทั้งที่ตำรวจก็สร้างชื่อเสียงใช่คนที่ทำดีก็มีแต่แบบนี้ คนก็ต้องต่อว่าสิถามว่าส่วนกลางเกี่ยวไหมแน่นอนส่วนกลางไม่เกี่ยวสตชไม่เกี่ยวอยู่แล้ว มันใช่ลูกสตชที่ไหนล่ะไม่ใช่มันคือลูกของตำรวจในพื้นที่นั้น ในอำเภอเหล่านั้น แต่พอเป็นลูกก็อาจจะแบบให้สิทธิพิเศษแล้วก็ส่วนกลางไม่เคยมาคุมถามว่าความผิดใครใช่ความผิดของตำรวจในสภ.นี้และความผิดของสตชด้วย ทำไมสตชคุณไม่มาตรวจคดีที่ผ่านมาเยอะแยะไปหมดเขาไปหาเรื่องคนอื่นเขาคดีไม่คืบเนี่ยคุณไม่รู้หรอปล่อยให้พวกนี้คุม แล้วก็เนี่ยเห็นไหมที่กระทำพวกนี้คือพวกไร้คุณภาพที่แบบเป็นพวกทรงๆไม่ทำมาหากินแต่อยากได้ของฟรี ฉวยโอกาสเป็นพวกฉวยโอกาสคล้ายๆก่อการร้ายเลยอะไรฟรีกูแย่งหมดอยากจะแบบครองดินแดนอยากจะคือ พวกเนี้ยมันเป็นแค่แบบเสี้ยวเดียวเศษเสี้ยวของแผ่นดิน แต่ก็เนี่ยอยากได้อยากจะครองแผ่นดินแต่คือไม่กล้าพอที่จะไปสู้ยึดแผ่นดินแต่อาศัยไปหาเรื่องคนเขาแล้วก็บอกว่าเออ ดินแดนเนี้ยฉันคุม เหมือนพวกแบบเก่าๆที่แบบชอบซิ่งนู่นซิ่งนี่ทำไปว่าปิดถนนพวกนี้พยายามจะแบบแสดงความเป็นเจ้าของว่ากูเนี่ยใหญ่ให้คนเห็นหน้ากูเนี่ยเก๋า เสนอหน้ากันใหญ่แล้วก็ตั้งใจไปหาเรื่องคนเล็กๆซึ่งพวกนี้มันโหดจริงนะที่ไปเล่นคนเขาทรมาน โหดมากจิตใจคือไม่ธรรมดามากแน่นอนคนก็มองไปถึงพ่อว่าสอนยังไง ทำให้เป็นแบบนี้แล้วพ่อเป็นตำรวจแทนที่จะมีวินัยสอนให้มีวินัยไม่ใช่ ทำแบบนี้แถมยังเหมือนพยายามจะช่วยพอถ้าไม่ช่วยป่านนี้ ต้องติดคุกแล้วหรือต้องโดนอะไรสักอย่างต้องชดใช้ก็ไม่ได้ชดใช้เขาเห็นไหมเนี่ยแหละวงการตำรวจเสียหายอีกแล้วเสียหายแล้วคุณไม่แก้คนก็จะมองแบบนี้ต้องแก้ แล้วก็ต้องเข่งอ่ะให้มากขึ้นอย่าให้มีคนบริสุทธิ์โดนแบบนี้แล้วพวกนี้เห็นไหมแก๊งอยู่กันเป็นแก๊งอาศัยว่าตัวเองแบบร้อยสองร้อยคนรวมตัวกันได้แต่ชาวบ้านเขาทำมาหากินเนี่ยเขาไม่อยากรวมตัวเอาจริงๆพวกเนี้ยกระจกกระจ้อยเลย ถ้าแบบ กฎหมายอนุญาตให้ผมจัดการพวกเนี้ย ผมเหมาได้ผมเหมาให้หมดเลยแต่ไม่ได้ผิดกฎหมายไงผมไม่อยากติดคุก แต่ถ้าวันหนึ่งทำได้นะผมบอกเลยพวกเนี้ยไม่เหลือชีวิตให้รอดอ่ะผมไอ้พวกเนี้ยดูแล้วน่าโมโหมากแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันชาวบ้านก็ไม่อยากมีปัญหาชาวบ้านเขาไม่อยากติดคุกแต่พวกนี้ได้เปรียบไงอาศัยว่าพ่อเป็นเศษส่วนเศษส่วนในตำรวจที่แบบใช้โอกาสหน้าที่ของรัฐแค่นั้นพ่อไม่ได้เก่งอะไรไม่ได้ใหญ่อะไรแต่อาศัยว่าอำนาจรัฐเขาให้มาให้อำนาจมาส่วนหนึ่งแล้วก็โอ้จะเอาคุมพื้นที่จะเอาทำเหมือนตัวเองใหญ่ คืออันนี้หมายถึงนี่นะไม่ได้หมายถึงว่าตำรวจทั้งหมดนะตำรวจดีๆผมเห็นใจผมช่วยเหลือถ้าตำรวจไม่ได้ผิดผมจะออกมาแก้ต่างให้ผมเข้าใจการทำงานตำรวจมาก แต่แบบเนี้ย มีปัญหาแน่นอนอะไรแบบนี้เพราะเนี่ยแหละถ้ามีปัญหาก็ต้องแก้ ไม่งั้นคนก็จะมองแบบนี้ซึ่งมันก็ไม่แปลกอะไรนะเวลาทำอะไรมีปัญหาอะไรคนก็ต้องมองถึงพ่อแม่มองถึงหน่วยงาน ก็ต้องแก้เหมือนกันถ้าผมทำผิดคนก็ต่อว่าผม ผมก็ต้องเข้าใจแต่ถ้าผมมองว่าผมไม่ได้ผิดคุณใส่ร้ายผมผมก็จะชี้แจงแค่นั้นแล้วถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นว่าเวลาพลทหารเล็กน้อยเนี่ยที่โดนทำร้ายในค่ายโดนบังคับโดนกดขี่ แสนสาหัสเนี่ยสุดท้ายเป็นยังไงออกมาพอมีเรื่องราวประชาชนช่วยกันกดดันช่วยกันแฉ เวลามีเกิดเหตุแบบนี้คนเขาก็บอกว่าทหารมีไว้ทำไมเหมือนกันเห็นไหมเขาจะใช้คำนี้ต่อเมื่อมีปัญหามีไว้ทำไมมีให้คุณทำร้ายเหรอมันเหมือนเป็นการตั้งตั้งคำถามมันเหมือนเป็นข้อเรียกร้องเป็นการใช้การตั้งคำถามเป็นการกดดันไปถึงหน่วยงานให้ปรับปรุง นี่ไงก็ไปทำร้ายเขาสุดท้ายถ้าประชาชนไม่รักทหารไม่ชอบทหารเขาจะเรียกร้องให้คุณทำไมเวลาทหารเล็กๆเนี่ยเห็นไหมโดนทำร้ายโดนกลั่นแกล้งโดนที่แบบยศใหญ่กว่ากลั่นแกล้งเขาเรียกร้องเขากดดันกรณีที่ดังๆตอนนั้นน้องเมยที่ดังมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับกรณีข่าวลุงข่าวของครูปรีชา ช่วงนั้นไล่เรียกเลยเป็นข่าวดังมากน้องเมยเนี่ยลองไปเสิร์ชดูน่าจะเห็นน้องเมยที่โดนทำร้ายค่ายทหารจนสุดท้ายเสียชีวิตแล้วตอนนั้นเป็นเรื่องที่มีเงื่อนงำเพราะว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเอ้ยเหมือนโดนทำร้ายมาแต่เหมือนไม่ได้มีการยอมรับนู่นนี่นั่นนี่แหละคนก็มาเรียกร้องให้ ทหารโดนรังแกโดนทำร้ายนู่นนี่นั่นใช่ไหมคนเขาก็เรียกร้องเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเวลาคนว่าเขาจะเหมารวมทหารไม่ใช่ถ้าคุณทำถูกก็ดีแต่ถ้าคุณโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกคุณไม่ได้รับความเป็นธรรมคนเหล่านี้เนี่ยแหละที่จะมาช่วยเรียกร้องให้คุณแล้วไอ้คำว่าทหารมีไว้ทำไมมันยังใช้ได้อีกกรณีหนึ่งกรณีที่ ผู้ใหญ่พวกนายพลเนี่ยเอาพลทหารเล็กๆน้อยๆไปตัดหญ้าไปทำสวนอะไรแบบนี้ เวลาเกิดเหตุแบบนี้คนก็ติดแฮชแท็กเหมือนกันทหารมีไว้ทำไม เห็นไหมฮะมีไว้ทำไมนี่ไงเขาไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมีทหารแต่ทำไมมีไว้ให้คุณมาใช้เป็นคนสวนมีไว้เป็นคนใช้คนรับใช้อะไรแบบนี้ทั้งที่ทหารก็ทำหน้าที่ทหารแล้วการมาทำสวนให้คุณเนี่ยคือการเสียสละเหรออ๋อทหารคือผู้เสียสละมันมันมันยิบย่อยใช่แต่คือนี่แหละคุณต้องปรับปรุงหน่วยงานให้มันถูกไม่ใช่ทำแบบนี้แล้วเนี่ย ทหารที่มาทำให้คุณก็เงินเดือนรัฐ เป็นเงินของภาษีประชาชนไปจ่ายแล้วก็มาทำให้คุณฟรีๆเป็นการเอาเปรียบไหมเนี่ยแหละถึงอีกส่วนที่ลดขนาดนายพล ลดจำนวนนายพลลงลดขนาดกองทัพนู่นนี่นั่นเห็นไหมเพราะอย่างนี้แต่เพราะถ้าเป็นเอกชนถ้าสมมติคุณเป็นแบบรปภเป็นทหารของบริษัทเอกชนคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะคุณลำบากเลยเพราะว่าเขาจะดูว่าเออคุณขโมยเงินคุณเอาเปรียบบริษัทไหมเพราะบริษัทคือเอกชนเขาห่วงผลกำไร แต่ไม่เหมือนแบบรัฐบาลเห็นไหมเพราะรัฐบาลมันเป็นเงินภาษีที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ประชาชนคนเดียวเดินเข้าไปเรียกร้องมันยาก มันต้องประชาชนทั้งหมด ซึ่งถามว่าประชาชนทั้งหมดจะมาแบบสนใจพร้อมกันได้ไหมยาก แต่ยุคนี้โอเคมันก็ดีขึ้น ถึงต้องประชาชนหลายคนมากมายมากดดัน เพราะนี่ภาษีเขา แต่คุณเอาไปแบบทำสวนหลังบ้าน เพราะนี่แหละ พอคุณเอาไปทำสวนหลังบ้านไปรดน้ำต้นไม้ไปเป็นคนรับใช้เนี่ย ก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าเอาทหารมันมีมากเกินพอแล้วนี่หว่า คุณถึงเอาไปทำแบบนี้ได้ แบบนี้จะมีเพื่ออะไรแบบนี้เหมือนจ่ายเงินเดือนทหารเพื่อเป็นคนสวนคุณทำไมคุณไม่จ้างคนสวนเอง ไม่จ้างคนรับใช้เอง เนี่ยแหละเห็นไหมฮะพวกนี้มันคือโยงกันหมดไม่ได้แปลว่าแบบทหารมีไว้ทำไมก็คือไม่ต้องมีทหาร อย่าไปแบบพยายามบิดความหมายนี่แหละคือการบิดความหมายให้มันเพี้ยนไปให้คนเข้าใจผิด อันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงคุณพลอยบิดความหมาย แต่หมายถึงถ้าสื่อออกมาคนจะเข้าใจแบบนั้นแล้ว ก็มีเนี่ยใน Twitter ที่เขาเรียกกันว่า X อ่าใน X เนี่ยก็เผยแพร่แบบนี้เอาคลิปพิธาเอาแบบรูปนู่นนี่นั่น มาบอกว่าอ๋อไม่อยากไม่ให้มีทหารนี่ไงพวกนี้มันไม่อยากให้มีทหาร มันจะล้มกองทัพนู่นนี่นั่นไม่ใช่ ถ้าจะล้มกองทัพนโยบายจะไม่มีตั้งแต่แรกนโยบายที่ลดขนาดกองทัพแล้วให้สวัสดิการทหารดีขึ้นให้อุปกรณ์ดีขึ้นจะไม่มี เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าพลทหารก็คือประชาชนคนหนึ่งนั่นแหละคุณก็เป็นประชาชนที่เพิ่งสมัครเข้าไปไม่นานนี้เอง แต่ถ้าเออคุณเติบโตไปถึงแบบหลักนายพัน อันนั้นอาจจะเออมองว่าตัวเองคือทหารแล้ว เวลาพูดว่าทหารคือฉันเพราะฉันมีอำนาจ แต่กับคุณเป็นแบบพลทหารเล็ก ๆ เนี่ย คุณก็เหมือนไม่ได้มีอำนาจอะไม่ใช่ว่าเขาพูดเสร็จแล้วคุณแก้ได้ ก็ยากอาจจะแก้ที่แบบตัวเองได้แต่ไม่สามารถแก้ที่หน่วยงานทั้งหมดได้ ก็ไม่อยากให้บิดเบือนความหมาย เพราะหลายคนพยายามจะบิดเบือนความหมายที่แบบ ไม่โอเคกับสีส้มไม่โอเคกับก้าวไกลก็พยายามจะไปบิดความหมายนี่แหละความหมายทั้งหมดคืออันนี้โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ